ฮอนห้องปอยัง
บ่สาม
ปอสามห้องเพลงชาติลาวเปลี่ยนอยู่บ่
บ่เป็น
บ่เป็น <laughs> คนว่าบ่แม่นคนลาวเลยนี่
สัตว์ละสัตว์ไทย
ภาษาไทยเป็นบ่
เห็นอยู่
ลองมึงอยู่
เป็น
อ่ะลองมึงอยู่ เจ้าเคยไปแหละบ้านนี้แหละห้องบ่ อืมห้องมึงอยู่ ลองมึงอยู่น้อยหนึงน้อยหนึง น้อยหนึง
บล็อก
อืม โอ้ยโอ้ย ใช่หลายแล้วเนาะ หนักเด้
เลย
ใส่สักก้อนนี่
หนึ่งสองสี่ หก
เออใส่ลายนักเด้
อืม
เอา
แปด
แปด
ว้าวคนละว่าก็สิ ใส่หก
สิบก้อน
สิบก้อน
เลย
ยังบ่พอว่าอันนี้ ต้องอ่านมันชิป
เลย
อ๋อ
ใส่สิบก้อน
โดยโดย อืม
ไปเลย
โดยโดย เรียนใหม่เนาะสแตลเนาะเข่าเงี้ย
โอ้ดังเยอะ
เออแห้งแห้ง เออ
เข้ามามันชิได้เข้า
ไหน
เข้ามา
เฮ้ย ระวังเด้อเนาะ
มูนั่นมูนั่นน้อง
ยังไงนานบ่
คดว่า
คดโพด
อ่ะเปิดภาพมากับพ่อแม่พี่น้องเลย ก็อยู่ที่โรงเรียนเนาะทางสาวแต่เพิ่นกลับมาซอย กันหรือว่าอยู่โรงเรียนอ่ะกลับทักทายสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศก็ขอยินดีเข้า ต้อนรับเข้าสู่ช่องสามบุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้ก็เนาะเปิดภาพมากับป้า ถือว่า คนหลายดีเองถือว่า ความสามัคคีพ่อแม่พี่น้องเลยทั้งบ้านสาวเตียวหรือว่าบ้านดงบางยาง หมู่บ้านนี่ หรือว่ายังหามเสาอยู่ หมู่บ้านนี่หามเสาลงดุมมื้อนี้เอาเสาขึ้นเบิดต้นมื้อนี้ อ้า โอ้ สร้างเพิ่นก็มาพี่สบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดีสบายดี
โอ้ยพ่อตะ ธุรกิจดีเนาะอันนี้
เพิ่นใจเทคานตัวนี้ก่อน
อืมโดยโดย
ดีได้สร้างเด้อ
สบายดี
โอ้มาเฮ็ดทางนี้มื้อนี้นะ
เพิ่นพาจะเอาดินเขา
อืม
ยัดรถเขาง่าย
โดยโดย
ง่าย
มาเบิดคู่เพื่อนได้วะนี่
อ่ะ
หรือว่าเฮ็ดแบบใดนี่หรือว่าเฮ็ด
เป็นรวม
เฮ็ดเป็นลูกเฮ็ดรวมเลยบ่ได้เฮ็ดเป็นหน่วยบ่
จังหวะบ่
อืม
ทางไป
สิบห้าต้นบ่อ่อนเสาห้าบ่พอ
ไปเลยนะได
เสาห้าต้น แม่นบ่พอ อืมโดย เสาห้าต้นเนาะโดย อ้าธุรกิจอีกเนาะอันนี้ ถือว่าความสามัคคีกันสบายดีแล้วพอเด้อ โดยพา ต โดย อืมตะ ใหญ่ดีเนาะอ่องตึงอยู่เนาะพอเนาะ
สบายดีเด้อสร้างเด้อ
สบายดี
โอ้
ขุดเทคานบ่นี่
เออขุดเทกันเพื่อน
โอ้ย
เทกับเพื่อน
เทกันเปื้อน บึมบัมบึมบัมโล
เทพี่น้องเนาะ
เอา
ก็จะได้รอเบิ่ง
มา
เด้อบัดนี้เด้อ
มาเบิ่งทางนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย
รอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
โน่ สบายดีเด้อทั้งพอสร้างเบิดทุกคนเนาะ โดยโดย ป้าตาผมสบายดีบ่ทองใสเขาเนาะ ป้าเปิดก็มา หรือว่า มาเฮ็ดโรงเรียนเนาะมาซอยกัน พ่อแม่พี่น้องเลย อืมโดยโดย อ่ะ อืมก็ ฝึกดีเอ็น โอ้ทางสาวแต๋วเบิด เลย อืมโดยโดย พ่อแม่พี่น้องเลย ทางสาวแต๋วกันเนาะมาพ่อกับสาวแต๋วอยู่โรงเรียนมื้อนี้อ่ะสำบายดีเด้อทางสาวแต๋วเด้อ มายังมาสอนบ่
บ่มาคนดินบล็อก
มาคนดินบอกเดี๋ยวมาสอนนักเรียนนะ <laughs> โดยโดย
แตวเด้
โดยอ่ะสาวแต๋ว
อ อ่า
ออกญาตินี่ไหมเนี่ย
มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ร่วมกลุ่ม
หรือ
เลย
อยู่นำกันเนาะ
ว่า โดยอยู่โรงเรียนเนาะ
มื้อนี้น้องแตวมาเฮ็ดงานพิเศษพิเศษมื้อนี้
โดยโดย
ยังคนดินบล็อกอยู่
คนดินบล็อกอืม โดยโดย
มาให้เป็นกอ
ใช้เบิร์ดแต่บ่ดินบล็อกอ่ะ
ยังอยู่คนบอกให้พอก่อน
พอก่อน
สมวยก่อน
พอเมื่อยก่อนอ
เลยื
มโดยโดยอ๋อคมสามัคคีเนาะสาวแต๋วเนาะ
ไล
คนหลายดีนี่
เลย
มายังบ่ทันเบิดบ่นี่นะ
ยังอยู่
โอ้
ยังอยู่ให้อยู่หน้าอยู่
เนาะบ่สุก บ้านน้อยๆเนาะแต่ว่าความสามัคคีนี่ หรือว่าเพียบพ่อแม่พี่น้องเลย
แน่นบ่ธรรมดา
เลยสบายด
เมนเมนี
โดยป้าสเตลก็มาร่วมแรงร่วมใจกัน
มาคนดินบล็อก
โดย
ทุกคนดินบล็อกให้เพิ่น
อืมโดยโดย
เลย
เพราะว่าผู้หญิงนี่มานี่อ่า มีแต่ช่วยได้คนดินบล็อกเนาะ
ก็ไปเฮ็ดกิน
ถ้าผู้ชายนี่เฮ็ดกินที่ใช่เฮ็ดกิน
เฮ็ดกินอยู่พุ่น
โอ้
มีหยังได้เฮ็ดกินมื้อนี้เนาะ
ไป โดยมีเมนูหยังมื้อนี้
ก็คือสิแม่นไก่กับไข่
อืมไก่ไข่
เลย
หมู่บ้านนี่กะไก่บ่วานนี่กะ โดย แต่ว่าความสามัคคีกันเนาะ
เลย
บ้านน้องอันเป็นบ้านทางบ้านสาวแตวนี่ถ้าคือเฮียนจบป ห้า อยู่นี่แล้วไปต่อมอยู่ไส
นักกอย
นากอย
เลย
บ้านนัก
โอ
อยู่หันสิเป็นโรงเรียนใหญ่
้ โรงเรียนใหญ่
นักกอยโคกอันที่เฮาผ่านมาน่ะเนาะ
เลย
โอ้ครบบ่สาวแตวอยู่อันน่ะ
ครบเลย
โดยมหนึ่งฮอดมเจ็ด อื
คือสิประมาณนั้น
ม โดยโดย อ่าตะ เคยเคยบ่เจ้าเคยมาเข้าโรงเรียนนี่อยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
เคยเรียนอยู่บ้านเกิด
เคยเรียนมันเกิด
เลย
ฮอดห้องปยัง
บ่ซ้ำ
ปสามห้องเพลงชาติลาวเปลี่ยนอยู่บ่
บ่เป็น
บ่เป็น <laughs> เพิ่นว่าบ่แม่นคนลาวเด้นี่ คน
เราเพลง เราเพลงชาติบ่เป็นบ่
เออห้องเพลงชาติบ่เป็น
ห้องเพลงสัตว์ละสัตว์ไทย
ของชาติไทยเป็นบ่
เห็นอยู่
ลองมึงอยู่อ่ะ
ไทยเป็น
อ่ะลองมึงอยู่ เจ้าเคยไปแหละบ้านนี้แหละห้องบ่ อืมห้องมึงอยู่ ลองมึงอยู่น้อยหนึงน้อยหนึง น้อยหนึง เอาลองมึงอยู่
บ่
โอ้ยอายได้แหละเนาะ
อาย เนาะ
นายหน่อย
ก็อายนะบัดบัดเพลงชาติลาวบ่เป็นเหมือนนี่เป็นเป็นเพลงไทยเนาะ เนาะสแตล
หน่อย
เลย
เออหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เมื่อก่อนเพิ่นก็เคยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยเด้เนาะสามปี
เลย
โดย ทางบ้านสาวแตวกับทั้งผู้ว่าผู้สาวผู้แพ้พ่อแม่พี่น้องเลยถือว่าคนกลับมาเต็มเลยเนาะบ่สุกเนาะ
เลย
แม่นผู้เสกผู้สาวรุ่นเขี้ยวขมากก็มีได้บ่ทาเอ้ย
โดย แม่
ข่อยว่า
แม่ห่างแม่ไม้ก็มีหลายอยู่
ไม่ห่างมีไม้
เลย
เจ้าเล่จ้ะเจ้าเล่ เจ้าเล่
ห่างคือกัน
มีห้าง
เลย
ก็บ่ว่ากัน
โดย
แม่เลี้ยงเดียวเลย
โดยโดยแม่เด้งเดียวพ่อแม่พี่น้องเลย
ไปห่มแล้วเฮ้ย
บ่ว่ากันโดย
ฮ้อนแดดนะข่อย
ไปไปทางพุ่นบล็อกพุ่นปะ
เลย
ไปเบิ่งพุ่นปะ อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้มาสำบายดีเด้อทางกันเด้อสำบายดีทุกคนเนาะ
ผู้ทุกคนเด้อ
ผู้ผู้สาวเพิ่นอายเนาะ
ครับ
โน
สาวก็มีพี่น้อง
อ่า โดยโดยโดย เพิ่นก็ดีพ่อแม่พี่น้องเลย
ร่วมใจมานั่น
สามัคคีกันเนาะอันนี้นะ
ความสามัค
โดย อ่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
บ้านนี่สามัคคี
สามัคคีกัน คือว่าอันนี้ก็เป็นโต๊ะตั้งทางโรงเรียนเนาะ
ออกแรงออกแรงงานมานี่
อ่าสาวแตวไปเบิ่งกันทางกันนี่ว่าอ่านคมทางบอกกันนะ
เลย
เสียงมันอยากกันชุลมุนเนี่ยเนาะ โดย พ่อแม่พี่น้องเลย ทรายกับกล่องบักใหญ่อันนี้ ทางนี้ทางซ้าย โอ้ย ฟ้าขาดดุไปแล้วอันนี้
ก็ห้องเรียนน่ะ
แม่น
อืม โดย
ลมจ่อยๆลม
ฮะ เย็นจะจ้อย
เลย
จะพุ่นจะออกจากเข่าได้สาวแตวนี่ บ่ต้องแงะ
ก็ เลย
บ่ต้องเข้าประตู
รีบเข่ารีบออก
แม่น
โอ้
บ่ต้องเข้าประตูเนาะ
แม่
แม่น
รีบเข้านี่เลย
ปองได้ก็ได้เลย
ส สมมุติในในคู่เขาก่อนนั้น ลูกชิดมาบ่ทันกันรีบเข่านี้
ห้องงั้นตัวนี้
ห้องเรียน
อืม
ห้องจะก็ห้องก็มีสองกะลาน
เลย
แบบเป็นเป็นสองห้องเลยสิบ่
เพิ่นเพิ่นแบ่งบ่
ปหนึ่งฮอดปห้า
อ
อันนี้ได้ห้องเดียวนี่นะ
ืม
อันนี้ห้องอนุบาล
ข่อยว่าคนสิบ่หลายเนาะ
อืม
บ่แม่นโต๊ะแม่ตู้นะ
โดยโดย ย่านโรงเรียนกับย่านเพิ่นบ่ได้เรียนมื้อนี้เนาะ ย่านเพิ่น
เอาวันเสาร์มื้อนี้
เลย
วันเสาร์เนาะโอ้ยขอโทษนะในไลน์ภาษากันลือ
บ่ขาย เอาเพิ่นน่ะบ่ได้โรงเรียนนำนี่เนาะเพิ่นน่ะบ่ลงแล้ววันเสาร์เนาะ
ดื่มมันมื้อวันเนาะวันในวันศุกร์เนาะ
เลย
โดยโดยขอโทษขอโทษเนาะ อ่า
ดินบล็อกเพิ่นก็
ดินบอกเจ้าฮู้บ่ว่าไทยอันนี้ จักพันอันนี้ บ่ เจ้าได้ยินทางไอ้เตียงเพิ่นเว้าอยู่บ่
ประมาณประมาณ บ่กับประมาณสองพันปลายบ่
สองพันปลายบ่ เพิ่นเว้าบ่
ประมาณสองพัน
อืมพ่อแม่พี่น้องเลย
ประมาณได้พี่น้องเอ้ย
ประมาณ
ประมาณ
<laughs> มันหลายเพิ่นอยู่เพิ่นแน่
แม่น
เพิ่นเพิ่นแน่
โน้ย
ๆถ้าเฮ็ดกินนี่เฮ็ดอยู่ไสจะบ่
ก็ทางดังดินบอก
โอ
อื้
หลังดินบล็อกนี่
โดยเฮือนปะ
มโดยโดยโดย ตั้งสาวแตวเพิ่นกะ
ส่วนหลายคนนี่บางบางอ่าบางคนก็ แยกกันเนาะ
โอ้ย
ผู้นี้เฮ็ดกินเด้อผู้นี้มาซอยคนบล็อกคนหยังจังหน่อย
โดย
ช่วยช่วยกันเนาะ
ก็ก่อยปูนเนาะ
โอ้ย
จังหน่อยก่อยปูน
ช่วยกันคนละเล็กคนนั้นคนละไม้คนละมือ
เพิ่นสิเทคานเด้
อืม เพราะว่า
เพราะว่า สิจ้างสร้างมันก็แพง
อืม
ชาวบ้านน่ะลม แฮงกันเนาะ
เพิ่นมาเพิ่นดีใจได้สาววันเนาะ ทางสาวแตวเนาะ
โดยดีใจ
ถือว่าหมู่บ้านทางบ้านหนองหมักยางสิได้โรงเรียนใหม่หรือว่าโรงเรียนนี่ก็ทางเพิ่นมา เก่าแก่พอสมควรเนาะสาวแตวเนาะ
โดย
ก็สิประมาณอยู่จักปีเฉพาะฮู้บ่
ประมาณสามสิบปลาย
สามสิบปลาย
เพราะเขาเกิดมาเขาก็เห็นแล้ว
อ่า บ่ถายังบ่ทันคือพ่อแม่พี่น้องเลย
เจ้าก็สิว่าได้ได้เบิ่งผามันก็อันนั้นแล้วน่ะ
อืมอืม
เนาะ
หรือว่าพากระพานไม่เหี้ยเนาะพากระจะ <laughs> โอ้ย อืม
ยัง
ถือว่าโอ้ยนั่นพอสมควรอยู่ฝนตกนี่ก็หัวได้เนาะนี่ยามฝนนี่
โดย มีปองอยู่
แม่ โอ้ย
เออเบิ่งเบิ่งเข้าไป
เออ
เข้าไปห้องเรียนพี่น้องเอ้ย โอ้ย
อืมดมได้สตอน
ไง
โอ้ โหเนาะ
ไงเลย
อืม
กลับมาเข้าโรงเรียนอีกครั้งบ่บัดนี้
โอ้ย
<laughs>
เอ
อ่า
อเราฮ้อนปวดบวกอีก ความลาวแล้วฮ้อน
โอ้ย
บ่แม่นฮ้อนได้เข้ามานี่
ห้องนั้นสิเย็นกว่า
โอ
อ๋อ้
ห้อง
ขอยว่า บรรยากาศคำคือย่ำฮอดติดเตาะ
แม่น
แม่น
คำย่ำหนาวย่ำลมนี่กูเป็นตะยู มันค้อน
ต้องเอาดินเนาะ
แม่นแม่น
เลย
ต้องเอาน้ำนะเอาน้ำมาหัว
โอ้ยโอ้ย
ให้เด็กน้อยนะแม่นหยังดอกเนาะ
อืม อืมเนาะ ใช้ไก่กาเพิ่นออกมาแล้วบ่ทางจะแต่ยังอยู่บ่
คือสิยังอยู่
อืมโดยโดย อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทางจะแต่ก็ลุยต่อบัดนี้หลังจากเศร้าเมื่อย
เลย
ว้าบ่ได้อยู่บ่ได้เช้า
แม่น
โอ้ยหรือว่าเป็นคนขยันพ่อแม่พี่น้องเลย อยู่เดินเฮือนเดินซ่านเพิ่นกับ จนบ่มีบ่อนสิปลูก ปลูกผักปลูกหญ้าหมักพริกหมักพาย
โอ้ย
เต็มเพียบเลย
คนไปว่าคุ้งกับบอลที่ออกมาเลย
โดย
เลย
อันนี้คือดินบล็อก
อืม โดยโดย ใช่หลายแล้วเนาะ หนักเด้
เลย
เหรอ
ใส่สักก้อนนี่
หนึ่งสองสี่
หืม
หก
เออใส่ลายนักเลย
อืม
เอ้า
แปด
แปด
ว้าวคนละว่าก็สิ ใส่หก
อ่า
สิบก้อน
หนึ่งได้
สิบก้อน
อ๋อ
เลย
ยังบ่พอว่าอันนี้ต้องอ่านมันชิป
เลย
โอ้ย
ต้องใส่สิบก้อน
โดยโดย คือดึกดีเนาะทางชาวแตวนี่ เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย ไปเยียบวันนี้
เลย
รถสามล้อ อืม อืม
พี่น้องไปแล้ว
โอ้ยโดย
จอยจอยเพิ่น
เอา ไปจัดไป เรียนไว้เนาะสแตวเนาะ
เลย
โอ้ย
โอ้เก็บกองมาไว้นี่บ่
พ่อแม่พี่น้องเลย
แมน
มันใกล้บ่อนเพิ่นเอาเนาะ
เลย
อืมต้องเรียนไว้
โอ้ อืมเนาะ
ระเบียบ โอ้สาธุ อืมๆ
กกคูณนี่เนาะ แม่นบ่แต่กกคูณเนาะ
โดยแมน
เพิ่นบัก
เพิ่นบักของเด้
เพราะว่ามันอันนี้เนาะมันติดมันจูกับตัวนี้
มันจูกับ อ่าต้นไม้
โอ้
บ่แม่นขอโทษพี่น้องจูกับโรงเรียนเนาะ
อืม
เลย
ป้าไปเอาเที่ยวนี้บ่าวทาสิซอยเที่ยวนี้
<laughs> เลย
<laughs> เดี๋ยวเที่ยวนี้จะจับจับกล้อง
แล้วบ่พาสู้ๆให้เพิ่นบ่
โดย โดย
สุกได้วะ
เออ
เลย
อืม เออ ดินทรายนี่ก็เป็น รถใหญ่เลยได้เนาะนี่แม่นบ่สาวแตว
โดย
ทรายแห่ทรายรถใหญ่เลยเนาะ
รถใหญ่ รถสามเมตรก่อนบ่
อ่าแบบ แบบว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ได้ซะแบบว่าข้าวน้ำนี่เก็บมามาเออบ่หรือว่ามาเรือนไผเรือนมัน
เป็นแต่ละหลังเฮือน
อืมเพิ่นเพิ่นเก็บบ่เพิ่นเก็บเอาแบบ
โดย คนละติบสองติบ
อ
เออืแบบมาแต่ละเรือนผู้ละติ๊บสองติ๊บมา
ม
โดย
อืม
มาโฮมกัน
แบบบ่มีของกินก็เก็บกันเนาะ
โดย
เก็บแล้วก็ไปซื้อของกินมาเฮ็ด
อืม
อ่าใส่ลายเลยเนาะ
เนาะอ่า
ธรรมดา
โอ้ยเพิ่นจักว่าทาที่จัดที่จักรอบนี่เพิ่นก็เลยนั่นเนาะอ่ะ
โอ้ จักจักว่าบ่พอจักเพิ่นว่า
แต่เนาะ
ใส่สิบก่อน
สามสิบก่อนบ่อ่ะ
เอ
เลย
อ
งานรอเพิ่นเพเนาะ
เลย
ให้สาวแตวเพิ่น จับนะสบายดีเด้อทั้งช่องสาวมุกและก็ช่องสาวแก้วเนาะ
โดยโดยเอ้า
โดย ไปบ้านนี้ลุย
อึ๊บ เอาเหือเอาแฮง
ได้บ่
เนาะ
เออ
ได้อยู่
ปึ๊บ
เป็นอะไรนักบ่
อืม นักอยู่เด้ นักเติบอยู่
อ่าแซวได้เนาะ
โดย นักอยู่ว่าสาวแต๋ว
บ่หนัก
บนนัก
เลย
โอ้ ได้กล้ามได้เนาะสาวแต๋ว
เลย
วันนั้นสาวแต๋วพุ่นบอกขึ้นนี่
อยู่นี่ก็ได้
นี่ก็ได้บ่
เลย
เอาบนไกลผู้นั้นจะไกลนี่เนาะ
พุ่นบ่
ไปพุ่นก็ได้ไปพุ่นก็ได้
ไปใกล้เอาไปพุ่นนะ
อ่าพี่ก็ได้สิ
เลย
ออกแรงงานบ่บัดนี้นะ
โดยโดย
ช่วยกันบ่
ออกงานช่วยกัน อ่า
ระวังรถเพิ่นเหยียบน้ำเด้อ
เออเป็นโทษด้วยเนาะ โดย
คนโรงเรียนเป็นบ่เจ้า
เนาะ
อ้าว
เป็นพนักงานนั่นไปคน ดินบอกบ่ได้เลยเนาะ แม่นบ่สิบ่สาวแต๋ว แม่น
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
เลย
บ่ได้ก็ได้เอาได้เนาะ
เจ้าช่วยเพิ่นเลยบัดเพิ่นเฮ็ดโรงเรียนแล้วเจ้ามาเข้าโรงเรียนเด้อ
ให้คอยว่าเป็นคอยมาข่าวของเฮียนแต่สาวแต๋วเป็นในครู
เออพี่น้องเอ้ย
พอยังในครูกับลูกศิษย์ตีเถียงกันเนาะ
เลย
สอนก็สอนเด็กน้อยใครอยู่เนาะสอนผู้ใหญ่เนาะ
สอนก็สอนง่ายอยู่มีแต่ถามมีแต่ถามมันว่าเด็กน้อยได้
เลย สอนสอนนี่บ่ยากแต่ยากที่ว่าเราเป็นคนลาวสอนภาษาไทย
เจ้าบ่เป็นเจ้าก็ถามเด็กน้อยหั้นแหละ
บ่เอ้า
โดยไผ ไผ
คนว่าเราเป็นคนลาวเพิ่นสอนภาษาไทย
โอ้
โอ้ภาษาไทยได้สิมาเรียนนะเพิ่น
โดย
สิมาเรียนนำสไตล์แล้ว เพราะว่าข้อยบ่เป็นภาษาไทยเด้
เลย
เพิ่นเป็นภาษาไทยบัดนี้
บ่ธรรมดา
อ้าวเน็ตเพราะบัตรนี่
เออสิลง
โอ้ลบแล้ว
มันสูงโพดจังเนาะสาวแต๋ว
เลย
นะ
อือ
อันแต่งเพิ่นได้นี่บ่ทา
เฮ้ย
เจ้าเบิ่งได้แต่งเพิ่
มีหยังอันนี้
อื
นนี่
แต่ง
ม
แต่งโรงเรียนบ่นี่
แต่งโรงเรียนบ่นี่นะ
แต่งโรงเรียนได้นี่นะ
โอ้โดยโดยใช่ใช่แนวตีนะ
บ่ธรรมดาพี่
ใช้สาวแต๋วลองด้วยแล้ว อ่ะ อ่ะ
อันนี้บ่
ให้ทางสาวแต๋วมันลองเบิ่ง
บ่แม่น บ่แม่นตัวนี้
อ่ะ
ดัง
ดังบ่ตัว
ที่แต่งข่าวโรงเรียน
อยู่บ่แต่ง
โอ้ดังเยอะ
โอ้แห่งแห้ง เออ
มันสิได้เอา
ได้
ให้เขามา
เลย
อืมพี่น้องเนาะ
หรือว่าให้ทางลูกศิษย์มาเนาะมาเข้าห้อง
อันนี้คือแต่งประจำโรงเรียน
โดย โดย
แม่น
บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อื ม
โรงเรียน
ถ้าว่าได้ยินเสียงนี่กะ
เป็นอันขอบขอบรถใหญ่
แม่น
พากันท่า
ขอบรถชิบล้อปะ
ลงมาได้นี่ถ้าว่าได้ยินเสียงเพิ่น
คือสิประมาณนั้น
โดยโดย
เพราะว่าโอ้ถ้าอันนี้เราเอาไม้ตีเด้ถ้าว่าเอาเด็กสิดังกว่านี้เนาะ
เล็กสิดังกว่า
โดยโดย
ระวังดิ ทับตีนโอ้ย
แต่มันขับตี ยันเล็กน้อยแน่เอาไปแลกขนมเนาะแต่
แม่น
ระวังเนาะ โน่หลายก้อนเติบเด้ง
แม่น
บ่แม่นแต่ขนมได้หลายคนเงินบ่ได้ซ้ำนี่นะ
โอ้ย
เออเพิ่นเท
โอ้ย
คานแล้วล่ะบ่นะเออเพิ่นมัดเด็ก
เปิ้นมันเด็กบ่สาวแตวนะ
เพิ่นกะแล้ว
ตัดเด็ก
โดย
อืมโดยโดย
ไปไปเบิ่งเพิ่นงานว่า
เพิ่นแทกก่อน โดย
บัดย่อขึ้นแล้วสาวสบลาบเนาะสาวแตวเนาะ
แม่น
พอผมมีพี่น้องเลย
บ่แม่นน้อยเนาะ
โดย
สามห้องเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีเลย
สามสามห้อง
เนาะ
สามห้อง
อ่า พี่น้องเลย
ห้องละอันห้องปหนึ่งปสอง
อืม
ปห้า อนุบาล พอดีเลยพี่น้องเลย
อืม ปอนี่ปอห้องปอยังนี่สาวแต๋ว
บ่ฮู้
สำคัญแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
มันมันมีห้าหกห้องกับประมาณ
ห้าหาห้องบ่
มีอนุบาลนำบ่จะบ่
แม่น
โอ้หกห้องบ่ เจ็ดห้องหกห้องเลย
อนุบาลเด้อ
โดย
อื
อนุบาลห้อง
มโดยโดย
ก็แม่นเนาะ เลย
ห้องหนึ่งนี่สิมีปหนึ่งกับปสอง
เอ้า
ห้องหนึ่งนะ
ในครูบ่หลายบ่หรือว่าจั่งใด
ในครูสองคน
สองคน
อืม ครูสองคน
โดย
แบบคนหนึ่งก็บ่สองนี่เรียนนำกัน
หนึ่งสองสามเว้นเพิ่นเฮ็ดสามห้อง
ปสาม ปห้านี่ครูหนึ่งบ่
มี
เพิ่นเฮ็ดสามห้องบ่สาวแต่
ปหนึ่งฮอดปห้าแล้วก็อนุบาลก็มีอีก
อืม โดยโดยสามห้องเนี่ยเนาะ
แต่ว่าในครูบ้านเพิ่นนี่บ่เพียงพอเนาะ
เฮ็ดสามห้อง
แม่น
ว่า มันก็สิยาก
ในครูคนในบ้านนี่พ่อมาสอนเนี่ย
บ่บ้านต่าง
บ้าน
บ้านนากอยโคก
บ้านนครโคก
โดย
เพิ่นเกี่ยวจักก็มาสอน
แม่น
คันคันเจ้าว่างเจ้าก็อาสามาสอนนำเพิ่นให้เด้อ
เฮาสิสอนภาษาไทย
เอาเอาภาษาไทยก็เอาพอเป็นนำเนาะ
โดย
อังกฤษด้วยสะ
เออ
อังกฤษได้แต่ เอ บี ซี
เอ บี ซี
โดย
ทางนั้นเป็นได้นะมัดเล็กบ่นะ
แม่เหล็ก
แม่พี่น้องเนาะพร้อมเพรียงกัน น่ะ มัดเล็กมัดดา
เพิ่นกำลังขุดเหล็ก
เออ ฮะ
โอ้
โดย
ขุดเหล็ก
คุณเล็กโอ้ยสบายดีน้องทองใสมามาแล้ว
สำบายดีเด้อเนาะ โดย โดย สาวแต๋วเดียวมาอยู่
อ่ะสวนมานำบ่
โดย
เออ
ล่ามไม่ดูเด้เพิ่นเฮ็ดน่ะ
ไม่ดู
อืมคักดีเนาะ
ไม่ดู
แม่นแม่ขยุงบ่
มาแดง ดูบ่
สาวแต๋วเดียวมาเด้อ หนึ่งสอง เออ
เดี๋ยวก่อนก่อนนะ
ตั้งพวกฟิตนะ
เลย
แต่มันยังอ่อนหนึ่งมัน
โอ้ยังไง
ขุดเหล็กวะ
สามนาทีเดี๋ยว
นี่แหละหัวหน้าเออ สิบเท่านั้น
เออแล้วคนเล็ก
ต่อเก้าเด้อ
ทางสาวแต๋วเพิ่นจะไปขุดเด็กซอยบ่เบิ่ง
ต่อเก้า เพื่อเขาคดมันตกสิบ
อืมอ๋อสามัคคีกันเนาะพ่อเนาะ
แม่งขุดแน่
โดยโดยคือว่านี่
ตอกสิบ
สิเปะดอกว่านะ
เก้า
จับบ่ได้
โดย
ก็ได้น้ำฝน
ตอกสิบตอกเก้า
โดยโดย
เก้าตัวสิบ
ได้นะเพิ่นนี่ต้องตั้งใจเนาะพ่อเนาะ
ใจแล้ว
ตอกสิบสี่
รวม
รวมกัน
รวมกันเฮ็ด
กันว่าจ้างเขาช่างกับ
โอ้
เนี่ยวะกันไหนวะ
แม่แม่
เบิ่งพาใช้
โดย
แล้วแต่
โดย
ไปเบิ่งไหน
แม่บอยนั่นเออไม่เคยไปละ
โดยโดย มาเบิ่งทางสาวแตวครับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
เออค่อยเบิ่งซ่าเนาะ
เคยไปถึงไปปฏิ
เออเนาะ
เออ
ไม่เคยละไกนะเจ้า
แล้วออกเลยนะบ่ทันครับ
ไฟ
โง่
โอ้ยละออกเช้า
ระวังเด้อสาวแตวเด้อ
เลย
ระวังหนีงูนะ
เพิ่นเข้ามาว่าตัว
ทางไหนบัดนี้
กลับเล่นตีตัว
ทางนี้วะ
เออ
เขียนจะเป็นนี่แล้ว
คมไรมีจะกอบอีกกอบไรรถเอานะเอา
ออกแล้ว
เนาะ อืมเห็นแล้วก็จังแม่น
เออไปจะ โอนรังเออ
เฮียนเอาเนาะไปว่า
เจาะอังเลย
เขาเป็นผู้หญิงกาตั้งแต่เป็น
นี่จะไปดง
ได้หมด
เป็นกรรมกรเพิ่นได้
เอ๊ะ
อ๋อ
ยังมุจับจับเออ
บ่มีก็เขาบ่
ระวังระวัง
แม่นแล้วเฮา
เออ ระวังเด้อเนาะ
มูนั่นมูนั่นน้องล่ะ
ยังไงนานบ่
เออ
ว่างันเลย
ขดวะ
ขอโทษ
เอา
เอาน่ะ
เกี่ยวเขาได้ไปบ่
เงายัง
เออ
ได้บ่สแตลได้บ่
ไปอยู่บ้าน
ผ่านอยู่บ่
ยังไป
ทานน่ะวะ
อืม
เขาไปนำมันมา
บ่ผ่านก็ผ่านเอาบ่
ผ่านเอา
<laughs> เนาะใช้ใช้ยืมมึงอยู่
บ่ผ่าน บ่ผ่าน
สแตล
โดย
ใช้ยืมมึงอยู่ใช้ของเจ้าเฮ็ดกันนี่
บ่ผ่าน
อ่าของสแตลบ่เฮ็ดกันนี่นะ
เลย
นะฮะก็
บ่ผ่าน
หาก็เฮียนเฮ็ดก็
โอ้เฮ็ดเทื่อเดียวเนาะ
เออ
เอาจังให้เลียนแล้วมันก็บ่เลียนแหละ
โอ้มันก็บริเวณแล้ว
เออเฮ็ดหลายเทื่อเด้จังเลียน
สแตล สแตล
ได้ประเทศหา
รวมรวมมึงเบิดนั่นเด้อฟรีนับสามร้อยหกสิบบอก
เออ อืม
อ๋อเนาะ
พวก
อืม
ให้ลองเพิ่นแล้วบ่
จะช่างเพิ่น
สาม
ผู้เคยเฮ็ดแล้วก็เลียน
เออ
นี่หาก็เฮียนนี่ก็นี่นั่นแหละ
สามร้อยหกสิบเปาะ
จักงอแหละ สามร้อยหกสิบแม่นพ่อเป็นบ่
อืม อ่า
เออ สมว่าผู้เพิ่นเป็นเด้อเนาะเฮ็ดค่อยเดียว
ตา
เออนี่นะจากตอกมัดอันนี้
ปึ๊บเลย
ตารถตารถเปียกด้วยนะ
มัดตอกนี่
ว่าซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิบ่รบกวนทางเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
เนาะ อันนี้จักตอบเพจยังเฉพาะนี่น่ะ
ทางสแตมก็ไป
จับ
รบกวน
โอ้มันโอ้
จอกมา
แล้วบ่ไป
มันนี่บ่
กะเกียมเฮ็ดอยู่เฮ็ด
อ
เพื่อ
กินแน่
ืม
ไปย้ายมันก็มัน
เนาะ
ให้
โดย
จำไปรถ
ลักชาติจึงเด้อ
โดยโดยโดย
เอาสบายดีเด้อ
โต้มลักชาติ
โดยสวัสด
โอ้เป็นจุเป็นจุเลยีเป็นมัดออกไปของมันเลยเนาะ
แม่
โดยโดย อืม
นี่ตากยังไงโหมบน
นี่ตากนะให้เองเด้อ
สิบหลอกโหมบ่
อืม
อืม
เท่นะ
ตากเยอะ
โอ้ยยันน้อยคือไปลิ้นอยู่
เนาะ
จะได้จบมันคือ
ตอนรุมตังกีน่าเนาะ
ชมเยี่ยมอ่ะ
แต่ไปที่เรา
โอ้ยกันคิดว่า
ก็มาเรื่อยๆเนาะทยอยกันมาเรื่อยๆเลยคน
ไปรถ
ยังบ่มาเบิดได้เนาะพ่อเนาะนี่
ได้แม่มเลย
มาเบิดนี่
โอ้โห
บ่ได้เว้าเด้นี่
กว่านี้กัน
อืม อันนี้ยังบ่ทันมาเบิด เพิ่นข้าว เฮ็ดบ่ข้าวเทคาน
นั่นแหละ
ข้าวขี้ดินเข้า
ไอ้งานนี้
อืมโดยโดย
เอาดินเขาก่อนเหรอ
อืมย่านรถเพิ่นง่ายบ่พอ
อย่าเพิ่นง่าย
แต่เอา
เพราะว่านี่เพิ่นมา
พอบ่มีคนช่างแล้วก็เขาไปหาบ่อนอื่นนี่
เพิ่นมาอันจกใกล้ๆนี่เนาะ
นั่นแหละ
โดยหนึ่งมามันก็ราคามันก็สิใครเนาะมันใกล้เด้
นั่นแหละ
มันไกลนี่บ่ว่าแพงนี่นี่
เล็กน้อยบัดเขานี้แล้วบัดเขาบัด
อือ
บ่มามันผู้นี้ก็เทินเขามันลุกนะ
โดยโดย
มากอ่ะเขาได้เข้างานงานใหม่จนแล้วเวียกเขาจนเขาว่างหมดแล้วเขาจังจะมาเจ้าเนาะ
เออนั่นแหละเนาะ
เขาไปเรื่อยๆเลยเนาะ
โอ้ไปเรื่อยๆ
เออสิแก้มา
โดยโดย
คันได้ไปได้เพื่อสิอวยกลับนี่โยบ่แพ้
อืม
ปกติดอก ของเขาก็ไปหา คือสิแก้รถจกกันนะก็แก้มาอีกด้วย
โอ้เนาะ
ตามชิบชาวคันนี่โอ้บ่คุ้มค่านี่ตามเบิ่ง
คุณขั้น ลายเติบได้เนาะในหมู่บ้านนี่เพิ่นเอาเนาะ
เอา
เจ้าว่าเขาลอยแล้วจักบ่พอหลายมือเติบได้ได้นี่
หลายเติบแล้ว
อืม แต่มันก็มัดซอยกันเนาะ <laughs> ซอยสร้าง
เลย
พวกชิพวกชิ
สิบบ่อันนี้สิบสอง
เอา
ชิ
อืม
ช่างเพิ่นว่าช่างชิบก็มัดชิบให้
โอ้พี่น้องทางกันเนาะ เดี๋ยวยังถ่าปอกเด็กอยู่ ไอ้ปอกเด็กเนี่ยก็เพิ่นก็จะได้เทคานเลยบัดนี้
ถ้าปูนบุแหละนายยังบ่ทันมาหัวหน้ายังบ่ทันมา
ถ่าปูน โอ้โดยโดย
พูดไปยัง
ยังถ่า
อ๋อปูนยัง
ยัง
ปูนเนาะ
บ่ทันมี
เว้นน้ำบ่เตียงมา
เออโดย
คนมาสิชื่อปูนมาเลยว่ะ
อืมยังถ่าไอเตียงโดยโดย
มีตอนเที่ยงเที่ยงไง
เนี่ยว่า
ถ่าปูนเนาะ
อามาใช้รถเพิ่นแล้วก็มี
โดยอ่ะโอเคสนอทางสแตลเนาะ
โดย
กลับปะเริ่มนี่เด้อพอทุกคนเนาะโดยสบายด
โดย โดยสบายดีี
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องถ้าในทางเบาตาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางเบาตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องถ้านี้เบาตาก็สิได้กลับคำว่าสบายดีสบายดี